เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota ปี 2003 สวยๆใสๆเลยสมบูรณ์พร้อมใช้รถบ้านครับรถบ้านแท้ๆตัวท็อปสุด 1.8G ปี 04 ครับขายแค่ 55,000 บาทเท่านั้นเอง ดูหมวดทะเบียนก็ได้ครับรถบ้านนะถ้าเป็นหมวด รถแท็กซี่ปลดป้ายมาต้องจดใหม่จะต้องมีตัวเลขนำหน้าตัวอักษรนะครับ ไม่เคยแท็กซี่ครับสภาพดีครับทางไกลได้สบายแบบจบๆสีสันยังสดใหม่ครับ 90% ได้ 58,000 บาทนะครับคันนี้ 58,000 บาทนะครับ คุ้มๆเกียร์ออโต้แอร์เย็นเจี๊ยบ รถไม่มีชนหนักนะไปเก็บสีมาใหม่เอาไปใช้ยาวๆคุ้มๆสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยครับ ภายในสวยครับเบาะหนังสีครีม เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดอย่างเงี้ยครับ แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก ไฟหน้าใส่โคมดำครับหล่อๆ ราคานี้สุดคุ้มครับแทบจะหาไม่ได้ครับรถบ้านราคานี้สนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ